สร้างโรงสีในตอนนี้ก็จะพูดถึงการใส่องค์ประกอบของฝาข้างนะครับ พวกหูยึดต่างๆนะครับ ครับในส่วนขององค์ประกอบของฝาข้างนะครับ ก็จะมีพวกหูยึดต่างๆครับ อันนี้ยึดแท่นก็หลักๆก็จะใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ นิ้วครึ่ง ส่วนฐาน หูยึดตุ๊กตานี้ก็จะใช้เป็น เหล็กฉาก 2 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ ก็หนา 4 มิล พวกนี้ก็เป็นยึดฝาบนฝาล่างนะครับ ก็ใช้ฉากนิ้วครึ่งเช่นกันนะครับ ก็จะใช้หั่นเป็น ให้ได้ตามขนาดแล้วก็มา ปาดมาบากให้เพื่อความสวยงามนะครับ และนี่ก็เป็นตำแหน่งการจัดวาง ของหูยึดต่างๆ พอสังเขปนะครับ เมื่อได้ทำการตัดเหล็กฉากขนาดต่างๆนะครับ เพื่อทำหูยึดก็ทำการเจียลบคมและมาทำการ มาร์กตำแหน่ง เพื่อปาดและเจาะรูนะครับ ให้หมดทุกๆอันก่อนนะครับ เมื่อได้ทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเจียแต่ง ลบคมต่างๆ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเราจะทำการติดตั้ง หูยึดฝาบนล่างก่อนนะครับ โดยเราจะต้องมา ใส่น็อตยึด ทั้งสองตัวเข้าด้วยกันนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการเชื่อม ตำแหน่งที่จะทำการติดตั้งหูยึดฝาบนล่าง ผมจะวัดเข้าไปจากขอบ ไป 2 เซนนะครับ และทำการ ติดตั้งโดยให้ทั้งสองด้านบนล่างนี่อยู่กันตรงตำแหน่งที่รอยต่อของแผ่นบนล่าง นะครับ จากนั้นเชื่อมแท็กแล้วก็เชื่อมให้แน่นไปเลยนะครับ เราจะทำการติดตั้ง ทั้งส่วนด้านหน้าและส่วนด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ หูยึดเราจะมีทั้งส่วนด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อเราเชื่อมหูยึด ฝาบนล่างทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นอันดับต่อไปเราก็จะเชื่อม หูยึดตุ๊กตานะครับโดยจะมีการจัดตำแหน่งดังนี้ดังรูปนะครับผม ครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม หูสำหรับยึดฐานนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนด้านหน้าด้านหลังเช่นกัน ก็เชื่อมตำแหน่งขอบริมขอบเลยนะครับกับฐานล่างเพื่อเป็นตำแหน่งในการ ยึดกับโครงฐานนะครับ เมื่อเราได้ทำการติดตั้งหูยึดต่างๆตามตำแหน่งเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปเราก็จะนำไปเจาะรูเพลาด้วยโฮซอนะครับ เป็นโฮซอขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ 4 เซนครับ เราก็จะได้รูเพลาสำหรับเพลานิ้วครึ่งนะครับ ทำการถอดน็อตยึดฝาบนล่างออกทั้งสองตัวนะครับเพื่อที่จะแยก เอาฝาบนฝาล่างออกมาทำการเจียตกแต่ง ตรงที่เคยเป็นแนวเชื่อมแท็กไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งถ้าถอดน็อตแล้วไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้ก็ใช้ค้อนมาเคาะเบาๆให้รอยเชื่อมแตกนะครับเพื่อที่จะแยก ฝาบนล่างออกจากกันนะครับ ทำการเจียแต่งลบรอยตรงที่เคยเชื่อมแท็กติดไว้ นะครับ ตำแหน่งรูเพลาของฝาด้านล่างนะครับ เราจะทำการวัดลงไป1เซน จากนั้นก็จะทำการเจียปาดให้รูเพลาตัวนี้ลึกลงไปอีก1เซนนะครับ เป็นการเผื่อไว้สำหรับกรณีที่ หิน เริ่มสึกลงไปเราก็จะทำการ ลดระดับ ตัวหินลงไปนะครับ โดยในเบื้องต้นเราจะใส่ตัวหนุนตุ๊กตาไว้ให้สูงในระดับปกติ ต่อจากนั้นเมื่อ หินเริ่มลดขนาดลงเราก็จะ เอาตัวที่หนุนตุ๊กตาออกนะครับ เพื่อจะลดระดับหินลงมาให้ใกล้ตะแกรงลำมากที่สุดนะครับ และเมื่อได้เจียรูเพลาได้ตามขนาดแล้วก็ประกอบฝาบนล่างกลับเข้าไปตามปกติ เพื่อสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างนะครับก็จะมีการใช้ซองยางเข้ามาประกอบเข้ากับตัวฝาด้านซ้ายและด้านขวาจากนั้นก็จะมีการเชื่อมองค์ประกอบอื่นๆต่อไปนะครับก็ฝากทุกท่านคอยติดตาม ในคราวหน้านะครับจะเริ่มประกอบเป็นรูปขึ้นมาแล้วนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ